สวัสดีครับ ผมแสบเองครับจากร้านนาฬิกาพิชวอทวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์มีทั้งความทนทานความแข็งแกร่งนะครับที่สำคัญความแกร่งของนาฬิการุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีอันทันสมัยครับกับนาฬิการุ่นนี้ KOSPET Tank T สาม Ultra นั่นเองนะครับทางบริษัทส่งนาฬิการุ่นนี้มาให้ผมทดสอบ ผมสนใจเลยนะเพราะว่าคอนเซปต์ของนาฬิการุ่นนี้คืออะไรรู้ไหมคือแบบความทนทานความทนทนของเขานะครับรุ่นนี้มันจะผ่านมาตรฐานเกี่ยวกับเอ่อ military standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช คือผ่านมาตรฐานมาเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การกดปุ่มเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน ครั้ง การสัมผัสบนหน้าจอเนี่ยนะครับมากกว่า สองแสน ครั้ง แล้วเขาก็เอานาฬิการุ่นนี้ไปแบบใช้กับฝุ่นกับโคลนนะครับ เอาไว้แบบไปโยนจากความสูงประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตร มันทำให้ผมสนใจนาฬิการุ่นนี้ ผมอยากรู้ว่านาฬิการุ่นนี้มันทนทานมากขนาดไหน ดังนั้นคลิปคลิปนี้นะครับผมจะทำมาทั้งหมด สอง คลิปด้วยกัน คลิปแรกเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ยังไม่ได้ทดสอบความแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้ดูความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับจะเป็นคลิปที่ทดสอบความแข็งแกร่งของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็ก็เอาจริงๆนะผมรู้สึกผมไม่ค่อยอยากทดสอบแหละ เพราะว่าผมตั้งใจว่านาฬิกาเรือนนี้ผมจะใส่เองนะครับ ใส่ทุกๆวันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไปทดสอบมาแล้วมันยังอยู่รอดมาได้นะ ผมจะใส่เรือนนี้เป็นเรือนที่แบบแทนนาฬิกาที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ พูดถึงนาฬิกาที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบันนี้ จากการที่ผมได้ค้นหานาฬิการุ่นนี้นะครับทั่วโลกเลยนะ ผมพบว่ามีคนเอานาฬิการุ่นนี้ไปทดสอบเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการนำไปแช่น้ำแข็ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แช่ในช่องฟิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเอาสว่านเนี่ยมาเจาะที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์มากรีดที่หน้าปัด เพื่อดูว่านาฬิการุ่นนี้มันทนทานจริงไหมนะครับ ผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ผมก็อึ้งอ่ะ มันสามารถทนทานได้นะครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยคืออะไรรู้ไหม ผมอยากรู้ว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ การวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเท่ากับนาฬิกาที่ผมใช้หรือเปล่า นาฬิกาที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ เป็นนาฬิกายี่ห้อ G ขอพูดสั้นๆว่าเป็นยี่ห้อ G แล้วกันนะ ราคามันอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท อ่ะ ขอพูดราคาก่อนเลย ที่ต้องพูดราคาก็เพราะว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ เดี๋ยววันที่ประมาณวันที่สิบเดือนสิบอ่ะ มันจะจัดลดราคานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีการใช้คูปองลดราคาแล้วเนี่ยนะครับ รวมกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งผมถือว่าราคาเนี้ยซื้อได้ อันนี้บอกเลยซื้อได้ เพราะว่าตัวเรือนก็ดูแข็งแกร่งทนทาน แล้วการวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแม่นเลยทีเดียวนะครับ มาดูการวัดค่าต่างๆ อันนี้คืออยากให้ดูเลยเป็นแบบ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแชร์มากๆ เพื่อนๆดูนะ การวัดค่าต่างๆ เดี๋ยวขอตั้งนาฬิกานิดนึงนะครับ อ่ะดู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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ผมขอเรียกนาฬิกาที่ผมใช้อยู่ว่าเป็นยี่ห้อ G แล้วกันนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า KOSPET Tank T สาม เนี่ย ผมขอเรียกเป็นยี่ห้อ K แล้วกันนะครับ อ๋อ ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงด้วยว่า ปกติแล้วเวลาที่เรา เดี๋ยวผมปรับโฟกัสนิดนึงนะ เพื่อจะเห็นชัดเจนนะครับ อ่า ดูดูดู อันนี้ครับ นี่ค่าที่ได้นะ ปกติแล้วนาฬิกาที่ เอ่อ เพิ่งแกะออกจากกล่องเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปใช้ในส่วนของ จี พี เอส เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตนะ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะ ถ้าแกะออกจากกล่องใหม่ๆ แล้วไปจับ จี พี เอส เนี่ย มันจะจับได้ช้า แต่ไม่ใช่กับ KOSPET Tank T สาม ครับ ผมจำได้เลยว่าวันที่ผมเอาไปทดลองเนี่ยนะครับ ผมจับ จี พี เอส เนี่ยได้ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ แปด จนถึง สิบสอง วินาที ใช้เวลาประมาณนี้แหละ ซึ่งผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆ แล้วโชคดีมากๆเพื่อนๆนี้แชร์ให้ฟังอีก ภาคใต้นี่นะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยแล้วก็แดดออกด้วย มันทำให้ผมได้ทดสอบเลยว่าตอนที่แดดออกเนี่ยมันจับเอ่อมันจับ จี พี เอส ได้ในระยะเวลาประมาณกี่วินาที ก็ใช้เวลาประมาณนี้เลยครับ ประมาณ สิบ วินาที แล้วตอนที่ฝนตกนะครับ ฝนตกเมฆครึ้มๆเลย ก็ใช้อยู่ที่ประมาณเอ่อแปดจนถึงสิบ สิบสาม วินาทีประมาณนั้นแหละ ไม่เกิน สิบสาม วินาทีมันก็สามารถที่จะจับ จี พี เอส ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมชอบเลยนะ จี พี เอส มันจับได้อย่างรวดเร็วมากๆ แล้วเพื่อนๆดูระยะการวัดระยะทาง ระยะทางของแบรนด์ G เนี่ยได้ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก กิโลเมตร แบรนด์ K นะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสาม กิโลเมตร หัวใจนะครับเพื่อนๆดูตรงหัวใจนะ แบรนด์ G วัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บี พี เอ็ม แบรนด์ K ครับวัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง บี พี เอ็ม เห็นไหมมันใกล้เคียงกันเลยอะนะครับ ในส่วนของแคลอรี่ตรงนี้ผมต้องบอกไว้นิดนึงนะ ถ้าเป็นตัวของแคลเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าตัวของแคลเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมของแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ แบรนด์ G วัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แบรนด์ K วัดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้ผมถือว่ามีความใกล้เคียงกัน ถ้าเป็นแบรนด์ตัว C มันจะวัดได้เกินกว่านี้อีกนะครับ ก็ C มันอาจจะวัดแบบอัลกอริทึมอาจจะแปลกกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ แต่แบรนด์ G กับแบรนด์ K เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ต่อมาโซนต่างๆ ไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ยผมอึ้ง ตรงนี้ผมอึ้งมาก โซนต่างๆ ปกติแล้วผมกำลังออกกำลังกายลดน้ำหนักอยู่นะครับ อย่างโซน G เอ่ออย่างตัว G แบรนด์ G เนี่ยวัดโซนสองได้ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โซนหนึ่งวัดได้ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ K ครับ วัดโซนสองได้ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมต่างกันเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะครับ โซนหนึ่งวัดได้ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างมันเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เฮ้ยมันทำได้ดีมากๆอ่ะนะครับ ต่อมาจำนวนก้าวเพื่อนๆดูจำนวนก้าวผมใส่แบรนด์ G อ่ะมือขวา ผมใส่แบรนด์ K มือซ้าย แบรนด์ G วัดได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แบรนด์ K วัดได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เท่ากัน เฮ้ยผมแปลกใจ เออจริงๆนะ คือราคามันต่างกันแบบ แบรนด์ K แบรนด์แบรนด์ G ที่ผมใช้เนี่ยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่แบรนด์ G เนี่ยนะครับราคามันอยู่ที่ประมาณ สามพัน จนถึง สามพันห้าร้อย เฮ้ยราคามันเอ้ยแบบการวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากๆเลยเฮ้ยคือมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าผมอยากจะใส่นาฬิกาเรือนนี้แทนนาฬิกาเรือนเก่า อันนี้ต้องเล่าให้ฟังด้วยแบรนด์ G ตัวเก่าของผมเนี่ยนะครับแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับแล้วผมก็ไปถามกับทางร้านว่าถ้าแบรนด์ G ตัวเนี้ยเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่นะครับเขาบอกเลยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้า ถ้าราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เปลี่ยนแบตก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ถ้า ห้าถึงหกพัน แบบเนี้ยผมใส่นาฬิกาเรือนใหม่ดีกว่า ผมรู้สึกแบบนั้นนะเอาจริงๆนะถ้าวัดแค่ราคาได้แบบเนี้ยผมใส่นาฬิกาเรือนใหม่ดีกว่า ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับโอเค คราวนี้ก่อนอื่นผมอยากให้ดูอุปกรณ์ก่อนว่าตอนที่เราไปซื้อนาฬิการุ่นนี้มาเนี่ยนะครับ KOSPET Tank T สาม เนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับเอาเราไปดูกัน อย่างแรกที่เราจะได้มาเลยนะขอนาฬิกาออกก่อนนิดนึงนะ กล่องให้ดูกล่องก่อนเลยนี่คือกล่องของเขานะครับกล่องของนาฬิการุ่นนี้มันก็จะมีการบอก warranty ต่างๆของนาฬิการุ่นนี้ว่าเขาไปได้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะให้ดูนะอ่ะคือตรงนี้ครับตัวนี้ตัวนี้แหละที่ผมสนใจ Military Grade ครับ คือนาฬิการุ่นนี้ผ่านมาตรฐานนะครับ อุปกรณ์ทางการทหารมา อันนี้คืออย่างแรกที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจ อย่างที่สองครับ Certificate ไอ พี หกสิบเก้า เค แล้วก็ ห้า เอ ที เอ็ม นาฬิการุ่นนี้นะครับผ่านมาตรฐานการกันฝุ่นและกันน้ำถึง ห้าสิบ เมตรด้วยกัน ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง Gorilla Glass ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ รุ่นนี้มีการใช้ Gorilla Glass เวอร์ชันสาม นะครับ ซึ่งออกมาราวๆประมาณปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบแปด แล้ว Gorilla Glass สาม เนี่ยเขาได้เอาไปใช้กับโทรศัพท์มือถือหลายรุ่นมากๆนะครับ แต่เขาก็นำมาใส่กับนาฬิการุ่นนี้ทำให้นาฬิการุ่นนี้สามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ แล้วก็สามารถที่จะลดการมองเห็นรอยขีดข่วนได้นั่นเองนะครับ ส่วนคอนเซปต์นาฬิการุ่นนี้นะครับ การออกแบบดีไซน์เนี่ยจะเป็นการออกแบบดีไซน์ในเน้นเรื่องของความทรหดแล้วก็ทนทานของนาฬิกานะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นคือ ที สาม Ultra นั่นเอง คราวนี้ไปดูอุปกรณ์ต่อมากัน อุปกรณ์ต่อมาที่จะได้นะครับ เดี๋ยวผมขอยืมนิดนึงก็คือสาย จริงๆอ่ะเอาต้องเล่าให้ฟังด้วย ให้ดูสายก่อนนะ ผมไปสั่งสายเหล็กมาเปลี่ยนกับนาฬิการุ่นนี้ เพราะผมมองว่าตัวของสายเอ่อซิลิโคนนาฬิการุ่นนี้ที่ให้มา ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ผมเลยไปสั่งสายโลหะมา สายโลหะที่ผมสั่งมานะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยู่ที่ประมาณนี้ครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่รู้สึกว่าผมจะกดส่วนลดของทาง Shopee ไปมันจะถูกกว่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อนๆลองไปกดดูผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ จนถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับนาฬิการุ่นนี้นะครับ ผมชอบนะ ผมว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับที่เป็นโลหะเนี่ยมันเข้ากับตัวเรือนสายโลหะมากๆ คราวนี้ไปดูสายที่เขาให้มากัน สายที่ติดมากับตัวเรือนนั้นมันจะเป็นสายแบบนี้ แล้วผมจะบอกว่าสาเหตุว่าทำไมผมไม่ชอบ สิ่งที่ผมไม่ชอบคืออะไรรู้ไหมคือสายตัวนี้มันค่อนข้างบาง แล้วก็พอไปใส่กับตัวเรือนที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากเนี่ยนะครับ มันทำให้เอ่อการเวลาที่เราใส่บนข้อมือเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะห้อยตกลงมานะครับ มันทำให้ผมเนี่ยจะต้องใส่แบบรูเนี่ยกระชับขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งรูนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอึดอัด ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วสายตัวสายยางตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ แล้วมองเข้าไปดีๆนะ จะสังเกตว่ามันจะมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับ สายยางของเขาเนี่ยมันจะมีความเหนียวอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะแบบติดฝุ่นได้ง่ายนะครับ แต่ถามว่ามันออกแบบดีไหม ผมว่าสายยางเนี่ยเขาออกแบบได้ดูสปอร์ต เอานี่จริงๆนะผมว่ามันสปอร์ตมากอ้อให้เพื่อนๆดูด้วยว่าตอนที่มันใส่สายยางเนี่ยมันเป็นอย่างไรนี่เป็นเป็นแบบนี้ครับ นี่ผมถ่ายเก็บเอาไว้แล้วนะครับ นี่พอใส่สายยางมันก็ให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตแหละนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายโลหะก็ผมขอเชียร์สายโลหะ ผมว่าใส่สายโลหะสวยกว่านั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูอุปกรณ์ต่อมากัน เดี๋ยวให้ดูนะ เมื่อกี้พูดถึงสายโลหะไว้ใช่ไหม ตอนที่ซื้อสาย เอาเดี๋ยว ผมหยิบถุงนี้ขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดว่าเราซื้อสายโลหะมาเนี่ยแล้วไม่ได้ใส่สายยางนี่นะครับ แนะนำว่าให้เอาสายยางใส่ในถุงตัวของสายโลหะซะ เพราะว่าฝุ่นมันจะได้ไม่เกาะแล้วสายจะได้ไม่เสื่อมสภาพนะครับ ให้ดูสายในส่วนของสายโลหะนิดนึง พอดีพูดถึงสายโลหะค้างไว้นะครับ ตัวของสายโลหะอุปกรณ์ที่เขาแถมมาด้วยเนี่ยจะเป็นที่ตัดสายนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อ ข้อตรงนี้เกิดใครข้อมือใหญ่ก็สามารถเพิ่มข้อเองได้เลย แล้วก็สามารถตัดสายเองได้เลยนะครับ อันนี้คือจุดที่ผมชอบในส่วนของสายโลหะนั่นเองนะครับ ขอย้ำสายโลหะเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ร้อยห้าสิบ จนถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ไปดูอุปกรณ์ต่อมากัน เมื่อกี้พูดถึง Gorilla Glass สาม เอาไว้หลายๆคนจะอาจจะมั่นใจว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องติดฟิล์มใช่ไหม ผมตอบว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหม Gorilla Glass สาม นี่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีความแข็งแรง แต่ถ้ามันโดนโลหะหรือโดนอะไรที่มันแข็งแกร่งกว่าตัวของ Gorilla Glass สาม เนี่ยมันอาจจะแตกได้นะครับ ดังนั้นขอแนะนำว่าให้ติดสติ๊กเกอร์กันรอยซะ ติดฟิล์มกันรอยซะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีการแถมสติ๊กเกอร์กันรอยมาให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆขอแนะนำเลยให้ติดนะครับ เพื่อป้องกันหน้าจอของเราอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งกันที่เขาแถมมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จพลังงานแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ บอกเลยราคา สามพัน กว่าบาท แต่ที่ชาร์จเนี่ยดูหรูหราไฮโซมาก แล้วก็วัสดุทำออกมาได้ค่อนข้างดีกว่ายี่ห้ออื่นๆ อันนี้ขอย้ำ คือมันเป็นตามคอนเซ็ปต์ของเขาจริงๆอะคือ military grade นะครับ ผมชอบ ผมชอบนะ แล้วผมชาร์จให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ฟังด้วยว่าตอนชาร์จผมรู้สึกยังไงนะครับ ตอนชาร์จมันจะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ มันจะตั้งประมาณนี้แล้วก็ชาร์จเข้าไปนะครับ จากการที่ผมได้ทดลองชาร์จของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง นาทีเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าชาร์จได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะครับ แล้วขอขอแชร์เรื่องของระดับพลังงานนาฬิการุ่นนี้ด้วย ตอนที่ผมได้นาฬิการุ่นนี้มาในราวๆประมาณวันที่ สาม ตุลา ผมก็นำมาใช้นะครับ วันนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ที่เขาชาร์จมาให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมใช้อยู่จนถึงประมาณวันที่ เจ็ด นะครับ อันนี้มีการแจ้งเตือนด้วย นี่ให้เพื่อนๆดู มีการอ่านการแจ้งเตือนได้สามารถรับข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับ อ่ะ พูดถึงแบตเตอรี่กันต่อ ตอนที่ได้มา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมใช้มาจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด วันที่ แปด ใส่ทุกวันเลยนะ แบตเตอรี่มันลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมถือว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะอึดเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์ G ที่ผมใช้อยู่นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ G ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมต้องชาร์จทุกๆ สาม วันอ่ะ ผมว่ามันแบบมันเกินไปนิดนึงนะครับ มันทำให้ผมเสียเวลาในการใช้ชีวิต ผมคิดแบบนั้นนะครับ โอเค คราวนี้มาดูอ้ออีกข้อหนึ่ง ไอตัวที่ชาร์จแบตเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะเวลาวางเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่น มันอาจจะหลุดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นการชาร์จแบตเตอรี่นะครับควรจะวางให้เรียบร้อยก่อนแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูที่นาฬิกากันมาดูที่นาฬิกากัน เมื่อกี้เห็นในส่วนของการเอ่อแจ้งเตือน แจ้งเตือนหน้าปัดไปใช่ไหมให้อ่านเลยดีกว่าให้เพื่อนๆดูเลยนะ รุ่นเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ตอนที่ได้นาฬิกาเรือนนี้มาครั้งแรก แล้วไม่มีการอัพเฟิร์มแวร์ การอ่านตัวอักษรแบบนี้นะครับ มันจะแบบยึกยือยึกยือมันอาจจะตกไปสักหน่อย เดี๋ยวผมปรับโฟกัสนิดนึงนะ มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวตัวอักษรเนี่ยมันจะตกไปสักหน่อย มันอาจจะตัวอักษรจะแปลกๆ แต่พออัพเฟิร์มแวร์แล้วเพื่อนๆดูนะ ผมอ่านตัวอักษรให้ดู ผมอ่านให้ดูเลย มันสามารถอ่านได้ง่ายมากอะนะครับ มันสามารถอ่านทั้งการแจ้งเตือนในส่วนของโซเชียลต่างๆนะครับ Facebook ไลน์ อะไร แล้วก็โทรศัพท์เข้าเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเตือนรับรับโทรศัพท์เข้าผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นข้อดีของนาฬิการุ่นนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมออกก่อน คราวนี้ลองปัดลงมาบ้างนะครับ ถ้าปัดลงมาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเข้าสู่การตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ นี่คือผมใช้จนถึงประมาณวันที่เก้าแล้วแบตเตอรี่มันเริ่มหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวแหละนะครับ นี่คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ ต่อมาถ้าเราเลื่อนขึ้นล่ะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นจะเป็นในส่วนของการสรุปค่าต่างๆ ที่เราสามารถวัดได้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่วันที่สิบ เอ่อ วันที่เก้าเดือนสิบ วันพุธนะครับ มันสามารถอ่านได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายบ้าง อ่ะ เลื่อนไปทางซ้าย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเข้าสู่การตั้งค่าการดูในส่วนของเมนูต่างๆของนาฬิกาเราสามารถดูได้นะครับ เป็นแบบนี้เลยก็ถามว่ามันมีอาการกระตุกอาการแหลกไหมผมรู้สึกว่ามันมีนิดเดียวนิดเดียวมันรู้สึกว่ามีนิดเดียวรุ่นนี้เขาจะให้หน้าจอมันอยู่ที่ประมาณหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ นี่ครับ refresh rate refresh rate อยู่ประมาณหกสิบเฮิร์ตซ์ มันจะเป็นแบบนี้ทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับโอเคคราวนี้วันนี้ผมได้สรุปแปดจุดเด่นกับสองจุดด้อยมาให้เพื่อนๆได้ดูว่ารุ่นนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างและจุดเด่นไหนที่ผมชอบบ้างนะครับเอาละเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับขอพูดถึงจุดเด่นข้อแรกก่อนที่ผมชอบนะข้อจุดเด่นข้อที่หนึ่งคือการออกแบบดีไซน์ผมชอบเรื่องของการออกแบบดีไซน์นาฬิการุ่นนี้มากๆเลยพอตอนที่มันไม่ใส่สายนี่นะครับตอนที่มันหยิบขึ้นมาเนี่ยพอมันไม่ใส่สายมันจะเป็นแบบนี้นะผมรู้สึกเลยว่ามันมีการประกอบที่มีความแข็งแรงมากแล้วดีไซน์มีความสวยงามมากๆผมชอบนะเอาจริงๆผมว่ามันเท่ดีอะนาฬิการุ่นนี้นะครับแล้วตัวเรือนเนี่ยนะครับมันจะทำมาจาก stainless steel ซึ่งมีความเงางามมันตัดกับในส่วนของสีส้มตรงนี้ คือพอใช้เป็นปุ่มสีส้มอะไรแบบนี้นะครับผมรู้สึกเลยว่ามันให้ความรู้สึกที่ดูทนทานแข็งแรงแล้วก็มีความทันสมัยผมชอบมากๆเลยนะครับตรงนี้ ให้ดูให้ดู และความลับอ่ะพูดถึงความลับของความการออกแบบดีไซน์ที่มีความทนทานแข็งแรงแล้วก็ทันสมัยความลับของเขาจะอยู่ที่วัสดุครับกระจกรุ่นนี้นะครับจะเป็นกระจกแบบ Gorilla Glass สามนะครับที่มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนสามารถลดการมองเห็นรอยขีดข่วนได้นะครับแล้วเขาไม่ขี้เหนียวนะกระจกตรงนี้จะเป็น Gorilla Glass สามและด้านหลังเพื่อนๆก็จะเป็นกระจก Gorilla Glass สามเช่นกันตรงนี้นะครับตรงในส่วนของ Heart Rate Sensor เฮ้ยผมว่าเจ๋งดีอะดังนั้นเนี่ยพอเป็นพอเป็นแบบนี้นะครับผมรู้สึกเลยว่าผมมั่นใจในเรื่องของความทนทานแข็งแกร่งแล้วก็สามารถเอาไปใช้แบบโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะผมชอบตรงนี้นะครับและต่อมาเมื่อพูดถึงวัสดุตัวกระจกไปแล้วนะครับขอพูดถึงวัสดุตัวเรือน ขอบกระจกตรงนี้นะครับจะเป็น stainless steel ทั้งหมดเลยตัวเรือนนะครับจะเป็น stainless steel ทั้งหมดแล้วก็ถ้ามองไปถึงภายในโครงสร้างภายในของนาฬิกานี้นะครับเขาจะใช้โพลีเอไมด์เสริมแรงด้วยไฟเบอร์กลาสนั่นเองนะครับทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับทนทานต่อการแตกจากภายในได้นี่คือในส่วนของโครงสร้างของนาฬิการุ่นนี้นั่นเองคราวนี้มาดูโดยรอบของนาฬิกากันมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู เห็นไหมการออกแบบต่างๆเนี่ยปุ่มต่างๆนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้แบบในพื้นที่ที่ทรหดอ้อพูดถึงปุ่มต่างๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ตอนนี้ผมเล่นในโครงในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมในส่วนของหน้าปัดใช่ไหมรุ่นนี้คือเขาออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานตรงที่แบบมีโคลนได้นะครับหรือนิ้วนิ้วมือเราเปียกได้นะครับนอกจากการใช้นิ้วสัมผัสแบบนี้แล้วนะครับการเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วยังสามารถที่จะใช้ปุ่มได้อีกด้วย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะใช้ปุ่มได้ คือที่เขาออกแบบมาให้ใช้ปุ่มได้อย่างที่บอกครับว่าถ้านิ้วเราเปียกหรือใส่ถุงมือที่มันหนาเนี่ยเราก็ใช้ปุ่มแทนแบบนี้นะครับเห็นไหมการออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือจุดที่ผมชอบจุดแรกสรุปเลยแล้วกันผมชอบงานดีไซน์ของนาฬิการุ่นนี้มันดูแบบทนทานแข็งแรงบึกบึนแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดูแบบแข็งแกร่งไม่เหมือนใครนะครับนี่คือข้อดีข้อที่หนึ่งที่ผมชอบต่อมาจุดเด่นข้อที่สองที่ผมชอบเช่นกันนะครับคือหน้าจอนั่นเองนะครับรุ่นนี้ให้หน้าจอมาใหญ่ถึง ห หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับซึ่งถือเป็นหน้าจอที่มีขนาดที่ใหญ่มากจำนวนพิกเซลนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดแล้วก็ให้สีสันที่สดใสต่อมาสีสันครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าให้ความสว่างนะมากถึง หนึ่งพัน nit ด้วยกันนะครับทำให้เราสามารถดูเวลากลางแดดแดดจ้าได้นั่นเองนะครับนี่คือจุดที่ผมชอบจุดที่สองนะครับอ้อพูดถึงจุดที่สองมีเสริมอีก นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอนะได้มากถึง ห้าร้อย รูปแบบด้วยกัน ถ้าเราเชื่อมต่อกับแอปของเขานะครับเราสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้เลยนะครับและการเปลี่ยนหน้าจอของนาฬิการุ่นนี้เพียงแค่กดลงไปแบบนี้นะครับกดลงไปแบบนี้กดค้างกดกดก็แบบลึกๆเลยนะ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนมาให้มีมีแบบหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับต่อมาคราวนี้ไปดูจุดเด่นข้อที่สามกันบ้างสำหรับจุดเด่นข้อที่สามนะที่ผมชอบเลยนะคือแบตเตอรี่ครับเพื่อนๆรุ่นนี้นอกจากตัวเรือนที่มีความแข็งแกร่งทนทานแล้วนะแบตเตอรี่ยังมีความแข็งแกร่งทนทานเหมือนกันครับ รุ่นนี้จะมีการให้แบตเตอรี่มามากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ แอมป์เลยทีเดียวนะครับก็โอ้โหถ้าเราใช้แบบใช้ทั้ง จี พี เอส แล้วก็ใช้ทั้งการวัด heart rate เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบห้า ชั่วโมงแต่ถ้าเรานะครับใส่ทุกๆวันโดยที่มีการใช้ heart rate บ้างแล้วก็ จี พี เอส บ้างเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ จนถึง สิบห้า วันแต่ถ้าเรานะครับใช้งานการดูเวลาอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าสิบ วันเลยทีเดียวนะครับถือว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะอึดเลยนี่คือข้อดีที่ผมชอบในส่วนของข้อที่สามนั่นเองนะครับและข้อที่สี่ที่ผมชอบอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบคือนาฬิการุ่นนี้มีการผ่านมาตรฐานและมีการผ่านการทดสอบแบบมากกว่า ยี่สิบห้า รูปแบบนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจมั่นใจได้เลยว่านาฬิการุ่นนี้จะเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานแข็งแกร่งนั่นเองเอาละไปดูมาตรฐานกันที่เขาผ่านมาตรฐานเนี่ยเขาผ่านมาตรฐานอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเขาผ่านมาตรฐานระดับ ไอ พี หกสิบเก้า เค แล้วก็ Military Standard นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ เอช กันน้ำได้มากถึง ห้าสิบ เมตรนะครับและในส่วนของการผ่านการทดสอบนั้นรุ่นนี้นะครับสามารถผ่านการทดสอบมากกว่า ยี่สิบแปด รายการได้แก่ ข้อที่หนึ่งครับการผ่านการทดสอบการกดปุ่มมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับการผ่านการทดสอบการสัมผัสหน้าจอมากกว่า สองแสน ครั้งการผ่านการทดสอบการกัดกร่อนของเหงื่อมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงการผ่านการทดสอบการชาร์จนะครับมากกว่า สองหมื่น ครั้งและการผ่านการทดสอบในส่วนของแรงตกนะครับการตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับและต่อมาครับรุ่นนี้สามารถผ่านการทดสอบแรงดันน้ำมากถึง ห้า เอ ที เอ็ม หรือ ห้าสิบ เมตรทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ว่ายน้ำได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือในส่วนของข้อที่สี่ครับและข้อที่ห้าที่ผมชอบอีกอ่าอันนี้ผมชอบอีกข้อหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายการออกกำลังกายเมื่อเรากดปุ่มขวาล่างครับ มันจะเข้าสู่การออกกำลังกายของนาฬิการุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เราสามารถใช้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปแบบด้วยกันตรงนี้เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะมากๆเลยอย่างที่บอกครับถ้านี้เราเปียกเราสามารถที่จะกดปุ่มได้อ่ามันสามารถเลือกได้เยอะมากๆเลยแล้วก็ จี พี เอส รุ่นนี้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วดังนั้นทำให้นาฬิการุ่นนี้เวลาที่เราใส่ไปวิ่งนะไม่ต้องเสียเวลาในการจับ จี พี เอส เลยอะผมชอบอ่าผมชอบในส่วนการออกออกกำลังกายรุ่นนี้มากๆเลยนะครับเมื่อกี้พูดถึงการจับ จี พี เอส ไปใช่ไหมก่อนที่ไปพูดถึงการจับ จี พี เอส ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่ง เรื่องของการตรวจสุขภาพนี่คือข้อดีข้อที่ หก ของนาฬิการุ่นนี้ครับ ข้อที่ หก คือนาฬิการุ่นนี้มันสามารถที่จะตรวจสุขภาพได้มากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มันสามารถตรวจอัตราการเต้นหัวใจได้ ตรวจในส่วนของ เอส พี โอ ทู ได้นะครับ ตรวจในส่วนของความเครียดได้นะครับ ตรวจในส่วนของการนอนหลับได้ มันสามารถตรวจในแบบได้ได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ้อล่าสุดเล่าเคสหนึ่งเคสหนึ่งให้ฟัง อันนี้ไม่ได้เกิดกับนาฬิการุ่นนี้นะ แต่อยากจะพูดให้ฟังครับ ผมไปเจอพี่เอ่อลุงคุณคุณลุงท่านหนึ่งมานะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นพ่อของยูทูบเบอร์เอ่อที่ดังมากๆในประเทศไทยเนี่ยผมไปคุยเรื่องของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นี่แหละ เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะที่เขาใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์แล้วมันมีการแจ้งเตือนนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจปรากฏว่า เอ่อเส้นเลือดหัวใจของเขาเนี่ยตีบไปถึงสองเส้น คือเขาไม่เคยรู้มาก่อนนะ แต่นาฬิกาเนี่ยมันเตือนว่าเอ๊ะอัตราการเต้นของหัวใจเราเนี่ยมันมีความผิดพลาดนะ มันมีความแปลกนะทำมันมีการแจ้งเตือนเลยว่าให้ไปหาให้ไปพบแพทย์เขาก็ไปพบแพทย์นะครับ ปรากฏว่านั่นแหละเขาก็เจอว่าเส้นเลือดเส้นเลือดตีบถึงสองเส้น แล้วเขาก็ไปทำบายพาสเรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้นะครับใช้ชีวิตแข็งแรงปกติเลยนะครับ โอ้โหแบบโชคดีมากๆที่นาฬิกาแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันในข้อที่ หก ก็คือนาฬิการุ่นนี้สามารถตรวจวัดสุขภาพได้มากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ เจ็ด มาถึง จี พี เอส ละรุ่นนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะทำไมจับ จี พี เอส ได้แบบรวดเร็วมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้มันใช้ จี พี เอส นะครับมากกว่า หก เครือข่ายด้วยกันทำให้สามารถที่จะจับสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยได้รวดเร็วมากๆ แล้วก็แม่นยำมากๆนะครับ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ตอนที่ผมไปดูแผนที่ในโทรศัพท์มือถือของผมอะเฮ้ยแผนที่มันพอๆกับนาฬิการาคาหมื่นกว่าบาทเลย คือมันมีความแบบเป็นเส้นตรงไม่มีการยึกยือหรือไม่มีการแกว่งอะไรใดๆเลยตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละคราวนี้ไปดูข้อที่ แปด กันข้อสุดท้ายจุดเด่นของเขานะครับคือการอ่านข้อความนั่นเองเราสามารถที่จะอ่านข้อความผ่านนาฬิกาได้เห็นไหมไลน์ก็แจ้งเตือนมาเห็นไหมครับมันแจ้งเตือนมาหมดเลยอะแล้วเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของการทดสอบการโทรผ่านนาฬิกาได้การรับสายผ่านนาฬิกาได้นะครับก็เสียงอ่ะผมถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแต่จริงๆอ่ะในชีวิตจริงคงไม่มีใครยกนาฬิกาขึ้นมารับสายหรอกผมคิดอย่างแบบนั้นนะผมก็คิดว่าการคุยกับโทรศัพท์มันง่ายกว่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่มันก็เป็นข้อดีของนาฬิการุ่นนี้เช่นกันเห็นไหมมันเตือนมาตลอดเลยโหมันเตือนค่อนข้างเร็วเลยผมชอบมากๆนะครับคราวนี้ไปดูข้อด้อยกันบ้างอ้อข้อด้อยไหนๆก็เปิดตรงนี้แล้วข้อด้อยข้อที่หนึ่งนะที่ผมเจอกับนาฬิการุ่นนี้นะคือนาฬิการุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถที่จะอ่านการแจ้งเตือนได้แต่เราไม่สามารถตอบผ่านนาฬิกาได้ไม่สามารถพิมพ์ตอบผ่านนาฬิกาได้ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมีการรออัพเฟิร์มแวร์ในอนาคตอาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับนี่คือข้อด้อยข้อที่หนึ่งครับข้อด้อยข้อที่สองที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหมคือขนาดตัวเรือนมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากดังนั้นนาฬิการุ่นนี้นะครับจึงไม่เหมาะกับคนที่แขนขนาดเล็กแต่จะเหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่อย่างตัวผมเองเนี่ยมีขนาดรอบวงเส้นรอบวงของข้อมือนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับเวลาใส่เข้าไปยังรู้สึกเลยว่านาฬิการุ่นนี้มันค่อนข้างใหญ่มันให้อารมณ์เหมือนกับนาฬิกา G-Shock อารมณ์แบบนั้นเลยผมก็เลยชอบนาฬิการุ่นนี้นะครับนี่ใส่ดูมันจะเป็นแบบนี้นี่ครับ เห็นไหมมันจะตัวเรือนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แต่พอใส่กับสายเหล็กนะผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยใส่กับสายเหล็กมันเข้ากันมากๆ มันสวยงามมากๆนะครับ นี่คือในส่วนของการใส่กับสายเหล็กนั่นเอง คราวนี้มาดูขนาดหน้าปัดกันดีกว่า หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าพี่แล้วขนาดหน้าปัดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ มาดูกัน ขนาดหน้าปัดของเขานะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ถือว่าเป็นหน้าปัดที่ขนาดใหญ่มาก ความลึกของกรอบครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหก มิลนะครับ ก็เป็นกรอบที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วไม่เปลี่ยนสายเหล็กแบบนี้นะ เอาไปใส่กับสายยางนะครับ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดแปด กรัมนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักแบบกำลังพอดีข้อมือ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าตัวของสายซิลิโคนเนี่ยมันค่อนข้างบางนะ มันเล็กที่ใส่บนข้อมือเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันห้อยนะ เพื่อนๆอาจจะต้องรัดแน่นขึ้นอีกหรือหนึ่งรู ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ นี่คือจากการที่ผมได้ใช้มา ผมก็ได้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วนะครับ คราวนี้ไปดูในส่วนของแอปกันบ้างดีกว่าว่าแอปมันทำอะไรได้บ้างอ่ะผมแชร์แชร์ในเรื่องของแอปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมือถือนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ขอตั้งนาฬิกาแป๊บนึง พอดีมือถือมันแบตหมดก็เลยชาร์จเอาไว้สักครู่นะครับ เอาละครับ เรามาดูที่แอปกันบ้างว่าแอปตัวนี้ใช้อย่างไรนะครับ แอป แอปที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ชื่อว่า KOSPET Fit ตัวนี้นะครับ พอกดเข้าไปจะเป็นแบบนี้ อ่า มันกดเข้าไปแบบนี้ หน้าแรกของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือเอาไว้ดูในส่วนของการออกกำลังกายต่างๆ ที่เราได้ไปออกกำลังกายมานะครับ เห็นไหม มันวัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ มันวัดอัตราการนอนหลับของผมด้วย ตอนนี้ผมนอนหลับไม่ค่อยดี ผมรู้เลยเห็นไหม มันมีทั้งเล็มนะครับ มีทั้งการสะดุ้งตื่นพอดี ช่วงนี้กำลังเลี้ยงลูกเล็ก ลูกร้องปั๊บผมตื่นเลยนะครับ การนอนหลับอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ มันสามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนี่นะครับ มันสามารถทำอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของหน้าจอได้นะครับ แล้วต่อมากดในเรื่องของกีฬาบ้าง นี่ครับ เราสามารถบันทึกในส่วนของกีฬาที่เราชอบได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ บันทึกการเคลื่อนไหวก็สามารถดูได้เช่นกัน อ้อ ในส่วนของแผนที่ผมไม่ได้แสดงไว้นะ เพราะว่าผมอะลองเปลี่ยนโทรศัพท์ละ อันนี้แชร์ด้วย ผมอะลองเปลี่ยนแบบโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องมากๆ ผมอยากรู้ว่า KOSPET Fit เนี่ยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับ iOS เนี่ยมันจะดีไหม ถ้าเชื่อมต่อกับในส่วนของ Android เนี่ยมันจะดีไหม ปรากฏว่าทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android เนี่ยมันสามารถทำได้พอๆกันนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนี่แชร์ให้ฟังเลยนะครับ ต่อมากดที่อุปกรณ์บ้าง ตรงนี้จุดที่ผมชอบคือตรงนี้ครับเพื่อนๆ ร้านค้าการเปลี่ยนหน้าปัด เฮ้ยผมชอบอ่ะ แล้วรุ่นนี้มีระบบ Always on Display นะครับ แล้วเราสามารถที่จะเลือกหน้าจอในส่วนของ Always on Display ได้จากตรงนี้เลยนะครับ อ๋อต้องบอกก่อน ถ้าเราใช้ Always on Display ด้วยนะ แบตมันจะหมดเร็วกว่าปกตินะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยใช้ Always on Display นะครับ นอกจากการถ่ายคลิปเนี่ยก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูว่า Always on Display เนี่ยเป็นอย่างไร ให้ดูให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ เอาไปกินมันเมื่อกี้ไปโดนนาฬิกาไม่เป็นไร มันจะเป็นหน้าปัดประมาณนี้แหละนะครับ มันเป็นแบบ Always on Display จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าปัดด้านล่างสุดตรงนี้ นี่แหละครับที่เขามีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย รูปแบบ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกได้นะครับ เอากดออกนิดนึง และนอกจากนี้นะครับ เราไปดูกัน นี่ มันยังสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย ตรงนี้สำคัญนะ คือเผื่อใครเนี่ยไปเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็มาตั้งค่าผ่านโทรศัพท์มือถือแบบนี้ เช่นการแจ้งเตือนสายเลขเข้าแบบนี้ เราสามารถแจ้งเตือนได้นะครับ ตั้งได้เลย หรือ การแจ้งเตือนผ่านข้อความ เราก็สามารถตั้งได้เช่นกัน เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะอ่านี่ การแจ้งเตือนแอปอ่าตรงเนี้ยหลายๆคนที่เอานาฬิการุ่นนี้ไปนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย เราจะต้องไปเปิดก่อนว่าเราจะให้มันแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างเนี้ย YouTube Messenger Gmail Snapchat Facebook เราสามารถแจ้งเตือนได้เปิดการแจ้งเตือนได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวนะครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดออกแบบนี้นะครับ มันก็จะส่งที่เราเปิดเอาไว้ไปที่นาฬิกานะครับ ดังนั้นนาฬิกาตอนนี้นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนในส่วนของ Facebook เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือการแจ้งเตือนนั่นเอง เห็นไหมนี่คือหน้าจอแบบ always on display นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้ไปดูอื่นกันบ้าง คราวนี้ไปดูตัวชั้นอ่ะถ้าเป็นในส่วนของชั้นด้านล่างตรงนี้ที่มันเขียนว่าชั้นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการตั้งแบบพวกโปรไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ความท้าทายที่เราได้ได้ทำไปในเกี่ยวกับการออกกำลังกายตรงนี้นะครับ ก็แอปจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันก็เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็เชื่อมต่อค่อนข้างง่าย อันนี้จากการที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ คราวนี้ไปดูราคากันบ้างดีกว่า เพื่อนๆอยากรู้ราคาละ บอกเลยวันที่ สิบ เดือน สิบเนี่ยราคาดีมากนะครับ นาฬิการุ่นนี้อย่างที่บอก โอ้โห มันสามารถที่จะวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ยเท่ากับนาฬิการาคาแพงได้เลย ราคาเต็มของเขานะครับ บอกแล้วจะตกใจ ราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่มีความทนทานแข็งแกร่งแบบแบบคุ้มมากๆอะนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็มีการใช้คูปองลดราคานะครับ ราคาของเขาเนี่ยถ้าลดแล้วมันจะอยู่ใน rate ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคูปองส่วนลดเท่าไหร่ มีการลดแบบที่ตัวเองเก็บ point ไว้เท่าไหร่ เอ่อ เก็บ coin ไว้เท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถสามารถนำไปลดได้นะครับอย่างที่ย้ำครับว่าผมไปซื้อสายโลหะตัวนี้มาเปลี่ยน อ๋อ ให้ดูสายโลหะนิดนึง ตอนที่มันแกะมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ นี่แกะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วเพื่อนๆดูเนื้อสาย สายทำออกมาค่อนข้างดีนะ แล้วสายเนี่ยเขาจะใช้ stainless steel สามหนึ่งหก แอล นะครับ ก็จะเป็น stainless steel ที่สามารถทนทานต่อการกัดกร่อนของเหงื่อได้นะครับ อ๋อ ต้องบอกนิดนึง ประสบการณ์ของผม ถ้าเป็นการเคลือบสีดำแบบนี้นะครับ มันจะไม่หลุดลอกเป็นแผ่น แต่มันจะซีดจางไปเรื่อยๆ ยกเว้นว่าเพื่อนๆไปโดนเหล็กแหลมหรืออะไรเนี่ย มันจะขูดแล้วมันจะเป็นรอยสีขาว ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ในส่วนของเหล็ก สามหนึ่งหก แอล ตรงนี้นะครับ stainless steel สามหนึ่งหก แอล เออ ให้ดูฝาหลังด้วย ฝาหลังจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆดูราคาแบบนาฬิการาคาแบบไม่ถึง ห้าพัน อ่ะ แต่การประกอบดีมาก ฝาหลังเนี่ยแบบเรียกได้ว่าประกอบได้อย่างแน่นหนามากๆ เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมขอปรับโฟกัสให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะ คืออยากแชร์มากนาฬิการุ่นนี้ผมชอบนะ เอาจริงๆ นี่ครับ แต่เสียดายอ่ะ เดี๋ยวผมต้องนำไปแบบไปทดสอบทำลายดูว่า ถ้าตกจากที่สูงเป็นอย่างไร ถ้าแบบเอาไปโยนทิ้งจะเป็นอย่างไร ผมต้องไปทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอีกทีอีกคลิปที่สองด้วยว่า เฮ้ย คลิปที่สองเนี่ย พอไปทดสอบมาเนี่ย มันจะมีริ้วรอยอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ คลิปที่สองอาจจะใช้เวลาสักนิดนะ อาจจะลงหลังจากนี้ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ อ่ะ ให้ดูด้านหลัง เป็นไง perfect เลยไหมการประกอบการอะไรเงี้ย ดีมากเลยนะครับ โอเค คราวนี้กลับไปที่ด้านหน้ากันต่อ สรุปเลยแล้วกัน รุ่นนี้นะครับ จะเหมาะกับใครล่ะ จะเหมาะกับคนที่ชอบนาฬิกาในสไตล์ที่แบบทนทานในสไตล์ทหารนะครับ ใส่ไปตกปลาก็ได้ ใส่ไปออกกิจกรรม outdoor หรือ workout ก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถใส่ทำงานได้ เพราะว่านาฬิกาตัวนี้ผมว่านะ มันออกแบบได้ดูทันสมัย แล้วก็มีความหรูหรานิดๆอ่ะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ โดยเฉพาะตรงเนี้ย ตรงปุ่มผมชอบมากเลย ผมว่าทำออกมาดีมากสวยนะครับโอเคก็วันนี้ก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถถามมาได้เกี่ยวกับการตั้งค่าเอ่ยการใช้งานเอ่ยเพราะว่ารุ่นนี้ผมคงเอามาใช้เองแหละนะครับผมก็จะมาตอบให้แล้วกันนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมีนาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ